สวัสดีครับชาว Playtocontinue นะครับ ผมจะมาสอนการเปิด Server Minecraft 1.1 นะฮะ เวอร์ชันอื่นค่อยสอนทีหลังนะฮะ ผมคือว่าให้ท่านทุกท่านไปหาเว็บโหลดกันเองนะครับ ก็ขออภัยอย่างสูง นี่คือตัว Server ของผมนะครับ ก็คือทุกคนโหลดมาแล้วทุกคนจะเป็นยังไงวะ ก็ทุกคนจะมีแล้วก็ทุกคนจะต้องแตกไฟล์ เอางี้ดีกว่า สมมติว่าทุกคนไม่มีแฟ้มทั้งหมดนะทุกคนไม่มีครับ มีแต่ตัวโปรแกรมนะพอทุกท่านโหลดมา ให้ทุกท่านกด run นะฮะ กด run นะฮะ กด run เสร็จแล้วรอเปอร์เซ็นต์ให้มันเป็น don't for try help นี่นะฮะ แบบ don't คำว่า don't นะแล้วก็ตามด้วยหมายเลข ไม่ต้องสนใจ แล้วมันก็จะขึ้นข้อมูลทุกท่านนะฮะ อย่างแรกทุกท่านเข้าที่ Server Property นะฮะ แล้วกด Edit แล้วมันจะมีทุกท่านตั้งค่าเพียบเลย อะไร Allow Nether ก็คือท่านจะเปิดนรกไหม ถ้าไม่เปิดนรกนี่ก็คือจะไม่แลกนะ Level Name ก็คือไฟล์ที่ท่านตั้งก็คือสมมติผมเขียนว่า Beat Super ผมก็พิมพ์ไป Beat Super มันก็จะเลือกแมท Beat Super ให้ผม อันนี้ไม่รู้นะฮะ อ่าน ไม่ได้แปลมา อันนี้คือบินได้หรือเปล่า แล้วก็ Server IP อะไรครับ Level Seed อะไร อะไร Spawn มี NPC มี NPC หรือเปล่า ใช้ whitelist หรือเปล่า มีสัตว์ไหม online mode ทุกท่านต้องปรับเป็น false นะฮะ เพราะว่าเราเป็น ID ผี มี PVP กันไหม ตีกันเอง ผู้เล่นกี่คน มันมี monster คือซอมบี้นะ อันนี้ mod คืออะไร เอา Minecraft Server ก็คือ สมมุตินะครับ โอเคครับ สักครู่นะครับ เขียนว่า Minecraft Server คนอื่นดูข้างใต้นะฮะ มันเขียนว่า อ่านเห็นไหมฮะ Server นี้ on อยู่ Minecraft Server นะฮะ ก็คือถ้าเรานี้มันก็จะเขียนนำเสนอคุณท่านตั้งเสร็จเรียบร้อยแต่อย่าลืมนะฮะ online mode เป็น true นะฮะ เฮ้ย false นะฮะ save เหมือนเดิมนะฮะ ผมว่าเลือกท่านเลือก match สัก match หนึ่งเอ้ยตะกี้มันเลือก match level name people อ๋อ match people อ๋อนี่ ท่านกด run เรียบร้อยฮะ ก็เล่นได้แล้วฮะ ก็มันจะเขียนว่า level name people ดันเสร็จแล้วปุ๊บ เรียบร้อย นะ ก็พิมพ์ว่า OP คือ admin OP ผมชื่อ PTC Playtocontinue นะ OP ให้ไปแล้ว แล้วการ TP ก็คือ TP อย่าลืม slash นะฮะ แต่ถ้าพิมพ์ในนี้ไม่ต้อง slash TP สมมติชื่อว่า PTC แล้วก็ตามด้วย to แต่ไม่ต้องพิมพ์นะฮะ ให้กด space bar แล้วก็ตามด้วยชื่อใคร สมมติชื่อ lock นะฮะ ก็พิมพ์ TP ไป แต่ถ้าจะให้คน TP มาหาเราก็ให้ lock มาหา PTC นะครับ วิธีเปลี่ยนเวลาก็ time set ก็0นะ หรือ 500 ถ้าตอนกลางคืนก็ลบ5 5,000 หรือเปล่า 5,000 นี้ผมก็ไม่รู้มันตอนกลางคืนเท่าไหร่ ถ้าอยากจะคลิกใครก็คลิกตามด้วยชื่อ PTC คลิกผึบเรียบร้อยฮะ แต่อันนี้ไม่เคยเรายังไม่อยู่ในห้องก็คลิกไม่ได้ ถ้าแบน ban ban PTC ปึ๊บแบน PTC ใช่ไหมฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้ฮะ แบน player กับแบน IP นี่ฮะ ก็คือแบนไว้ลบได้นะ ลบได้ แบนไว้เถอะเพราะไงผมไม่เล่น โอเคครับ ก็ทุกท่านก็ได้รับความรู้กันไปแล้วนะฮะ ลิงก์โหลดนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ทุกท่านไปหาเองหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะดูกันอีกทีนะครับ ก็คือว่า ก็เวลาเราโหลดมา มันก็ให้ตัว Minecraft ให้โปรแกรมมาแล้วเราก็ไปแตกไฟล์ แล้วก็มันจะได้ตัวนี้มา แล้วก็ไป set up แค่นี้ก็เสร็จ แล้วก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่รับชมการเปิด Server 1.1 นะ อันนี้แบบกาแฟนะครับ แต่ Server 1.8 ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน 1.2.3 ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน บางคนอาจจะใช้ Bukkit Bukkit นี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่เปิดได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ